กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงก็ มาอยู่ในห้างขายรถคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละห้างดึกมอโต้มอเตอร์พี่แม่พี่น้องเอ้ยเนาะข้าวบ่ได้กินเนี่ยลิ้นพันปากเลยพี่น้องเอ้ย พอดีบ่าวเตียงสิมาซื้อรถจำนวนหนึ่งคัน เดี๋ยวสิไปให้ไผก็อ่าไปรุ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยยังบ่บอกเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยสบายดี โดยรถเข้ามาใหม่บ่นี่
แม่นรถมาใหม่
อืมคันเท่าไหร่เนาะตัวนี้
คันตัวนี้มันเป็นรถ Honda ราคาห้าหมื่นสองคันตัวนี้
ห้าหมื่นสองอ
รื
ม
ไทย
ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ผลิตอยู่ลาว
บ่
ประกอบอยู่ลาว
โอ้
ศูนย์อยู่เวียง
เอ่อ โดย อ่านี่ราคามีมีหลายราคาบ่
แม่นมีหลายราคา
โดยสบายดีเด้อเจ้ <laughs> เจ้าของห้าง พี่น้องเอ้ย
อันนี้เป็น
ฮะ
ดิสเบรกกาเบรกลายรุ่น
จังว่าแหล้วมาเบิ่งซื่อๆก็ได้บ่
จ้า
<laughs> ยังอ่ายังเลือกบ่ถูกพี่น้องเอ้ย โดยอ่ะขออนุญาตให้ทาง เจ้เพิ่นหนีบไมค์ก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย ขอเบิ่งข้างในพี่เลย
มีอะไรแนะนำพิเศษเนี่ยมาใหม่ในมื้อนี้
มื้อนี้สิเอาเป็นราคาประมาณเท่าใดน้อ
ฮะ คือเก่าหั้นแหล้วสี่ห้าพันบาทคือเก่านี่แหละ
ราคาคือเก่า <laughs> สี่พันบาท
<laughs> คือเมื่อวานนี่ก็บ่าวลาวมาเอาสองคันบ่
มื้อนี้เพิ่นมาเอามื้อเช้านี้แม่นเมื่อวานนี้เพิ่นมาถามเบิ่ง
มื้อนี้บ่ อืมรุ่นใดก็เพิ่นเอา
มื้อนี้เพิ่นมาเอาเพิ่นเอาแบบเบาเตียงซื้อหั้นแหละ กับรถถีบไฟฟ้าเพิ่นซื้อมื้อนี้
อืม โอ้สองคันเลย
สองคันแม่นให้เพิ่นมาสี่คนกล้องสี่กล้องเลยมื้อเช้านี้
บ่ ป๊าโธ
บ่ฮู้ช่องไผแหน่ห่ลายหลาย
เนาะ
<laughs> สี่กล้องเลยลุมแบบนี้แหละ
<laughs> สำนักข่าวรถว่าติ <laughs>
<laughs> แม่น
อย่าเด้อเจ้าดังเด้อเจ้าฮะเอ
<laughs>
อ
เลยบอกเพิ่นว่ามาสี่กล้องซื้อสี่คันได้ว่าเพิ่นก็หัว
<laughs> เออ โดย
มื้อนี้จะเอาเป็นแบบใดทรงแบบ
อ
เว็บร้อยสิบืไอมาเลเซียคือเก่าบ่หรือว่าสิเอาเป็นแบบใด
ม โดยอ่า
เพราะว่า
ราคายังส่ำเก่าบ่ตัวนี้
แม่นโดยขายให้ราคาเก่าที่เคยซื้อเพราะว่าถ้าเป็นรถมาเลเซียจะมีสองแบบก็คือเว็บร้อยกับเว็บร้อยสิบไอเนาะถามว่าราคาประมาณสองหมื่นปลายเจ้า
อืม โดย
แต่ถามว่าประมาณสี่หมื่นปลายก็จะเป็นเว็บเว็บไทย
อ่าตัวตัวไทยนี่มันมีคนฝากถามมาอยู่ไทยอ่าเฉพาะตัวไทยนี่ถูกสุดเท่าไหร่
โดย สี่หมื่นเจ็ดเจ้าคันว่าราคาขายให้แม่นสี่หมื่นเจ็ดพัน
สี่หมื่นเจ็ด อ๋อเป็นตัวใดก็ยกตัวอย่าง
เป็นรุ่นอ่ากาบเบรกรุ่นนี้เจ้า
อ๋อกาบเบรก
แม่น
แต่เป็นลิดเบรกได้สะ
รุ่นดิสเบรกนี่คันว่าราคาขายให้บ่เตียงแม่นห้าหมื่นเจ้า
ห้าหมื่นถ้วน
แม่นห้าหมื่นถ้วน
โดยฟังได้พี่น้องเอ้ยนี่ราคาขายให้เบาเตียง
ค่าให้ลูกค้าคือกันมาเลย
<laughs> คือคือกันก็ได้วะโอ
ราคารุด แม่นไผมาทางซ่องบ่เตียงขายเบิดราคานี่นะ
้ อ่าอ่าแต่ว่าต้องมาผ่าน
ผ่านซ่องบ่เตียงเท่านั้น
ช่องข่อยเท่านั้นเนาะ
แม่น
อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย
จะเอาเป็นแบบใดมื้อนี้
<laughs> แต่อันตัวใดนะอันน่ะสี่สี่หมื่นเจ็ดน่ะ
สี่หมื่นเจ็ดจะเป็นรุ่นนี่เจ้าทางนี้
โอ้ยคือกระโดดไปไกลแท้
อ๋อเพราะว่าจอดคนละแถวเจ้า
อืม
<laughs> แบบนี้จะบ่มีดิสเบรกข้างหน้าราคามันจะถูกก่อน
บ่ อื
ตัวนี้เป็นรุ่นเว็บลอยคือกันก็จะใหญ่คือกันเนาะ
ม ก็จะใหญ่คือกัน
แม่นจะต่างแต่สีซกมันมันจะมีสีซกตัวนี้จะเป็นสีปอน
ตั้ง อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองเนาะสีซก
จ้างจ้างอันน่ะกับลิดเบรกเนาะ
แม่น แม่นกับตีนตัวนี้จะใหญ่ก่อนตัวนี้ตีนจะน้อยก่อนหน่อยนึง
อืม โอ้ถ้าคนคนตุ้ยต้องเอาตัวนี้คนจ้อยต้องเอาตัวนั้นเนาะ
<laughs> แล้วก็จะต่างลายสติกเกอร์หน่อยนึงสองรุ่นมั้นจะเป็นเว็บร้อยกับเว็บร้อยเอส
โอ ต่างกันสามพันบาท
แม่น
เนาะ
รถทางกันลงเปื้อนยังบ่ได้เสร็จ
อื ม อันมาเต็มหน้าห้านนั่นก็แม่นเบิดเลยบ่นะ
แม่นเจ้ารถทางกันลงใหม่
โอ้โดยโดยโดย
ตัวนี้จะมีสี่สีถ้าเป็นรถเว็บร้อยจะมีเขียวดำฟ้าดำแดงดำแล้วก็สีดำล้วน
อื ม
เจ้า
โตอ่าได้เกาะโตโตนั่นเด้สีที่เคยเอานะมีอยู่บ่
ยังมีเจ้ารถทางกลับมาเลยเมื่อวาน
โดยอยู่ไสเกาะ
อ่าเบิ่งเด้อ
เอ่อพาไปเบิ่งได้บ่ <laughs>
เพราะว่าเมื่อวานนี่จอดสี่หาคันนึงนี่เขาเจ้าซื้อไปหมดแล้วน่าจะอยู่ซาง
ไปเบิดแหละ ขายดีแฮง
น่าจะอยู่ซาง <laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นไปเอามาให้อันสีแบบเจ้าซื้อนะ
<laughs> อ๋ออยู่ทางนี้บ่
แม่น
ห้วยสงชัยตามมาจากช่องบ่เตียงไปจักอันนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นตามมาในซ่องบ่เตียงผู้ใดก็ว่าอยากได้สีฟ้าแบบนี้ว่ะ
<laughs> โอ้
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสีฟ้าทั่วไปเดี๋ยวจะให้เพิ่นไปเอาให้อยู่ซางค่ะแป๊บหนึ่งสีตัวนั้นว่าลดลงอยู่แต่ว่า
อื ม เฮ็ดจั่งใดก็
เพิ่นมาเมาไปเลยลูกค้ากะ
อ่าเอาไปให้
ก็อยาก
อ่ะขอข้อยขอถามเจ้าหน่อยหนึ่ง
โดยได้
สำหรับส่วนตัวเจ้ามักสีหยัง
สำหรับส่วนโตกะ
สิซื้อไปให้ผู้หญิง
ซื้อไปให้ผู้หญิงกะสีฟ้าแบบนี้ก็งามคือกันนี่ฟ้านี่เจ้าเพราะว่าสีมันก็งามทุกสีหั่นแหละค่ะสิว่าอะไรกันเนาะมันมีสีแดงกับแดงซ้ำสีดำล้วนกับย่านเพิ่นบ่มักผู้หญิง
อ๋อ แม่นดำนี่บ่บ่ปานใดแหละพี่น้องเอ้ยผู้หญิง
ก็น่าจะเป็นฟ้า
บ่ฟ้าก็แดง
ปกติเคยซื้อสีหยังแน่เลยเนาะอยู่นี่ฟ้า
สีแดงก็เคยซื้อสีฟ้าก็เคยซื้อ
รุ่นนี้เคยซื้อแล้วบ่สีแดง
รุ่นนี้
ยังเลย
ยังยังทันได้เคยซื้อ
แม่น ซื้อแต่แบบเว็บร้อยสีเขียวสีฟ้าเนาะแบบเว็บร้อยทั่วไปนะ
โดยโดย
เอาสีแดงบัดนี้กะเพิ่นก็สิมักอยู่ติ
อืม เดี๋ยวไปเอาตัวนั้นลงมาก่อน <laughs>
ได้ได้ได้เอาสีเก่าก็ได้บ่เป็นหยัง
เพราะว่าไผก็ว่างามหั้นนะ
แม่นสีฟ้าคามตัวน่ะ
อ่า โดย
เขาก็สั่งมาหลายอยู่แต่จอดมื้อเช้านี่สามคัน <laughs> เพิ่นมาซื้อไปแล้ว
อ๋อเบิดเลย
โดยเดี๋ยวเอาอยู่สางให้
โอเคโอเค
ให้เพิ่นยันมาให้บัดเดียว
บ่าวลาวก็หาก็เอามื้อนี้บ่
แม่นถ้าก็ออกเมื่อวังใดนี่แหละมื้อเช้านี่เพิ่นมาหลายคนอยู่ห้าหกคนเพิ่นมามื้อเช้านี่
อ๋อ โอเคพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าหลายคนอยู่เพิ่นมาได้ยินเพิ่นว่าตามคลิปบ่เตียงมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตามที่เบาเตียงว่ะ
<laughs> อ่า
มีผู้หนึ่งก็มาว่ะข่อยเบิ่งซ่องเบาเตียงได้ว่ะขายให้ข่อยซะเบาเตียงเด้อเพิ่นว่าได้ <laughs> เพิ่นก็เอาสีคือกันหั้นแหละ
อืมโดยโดย โดยอ่ามาพี่น้องเอ้ยอ่าตัวนี้เท่าไดซะนี่มีคนฝากถามมาหน่อยหนึ่ง
ตัวนี้เป็น Zoomer X จะราคา เจ็ดหมื่นสองพัน บาทเจ้า
อ
โดยตัวนี้เจ็ดหมื่นสองพัน
ื ม
บาท
โดยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามี เอฟ ซี ฝากถามมาหลายว่ารถในห้างเพิ่นนี่มีมีรุ่นใดแน่ว่าซั่นเกือบทุกรุ่นเนาะคำสิเว้าแล้วเนาะ
แม่น เกือบทุกรุ่นเจ้า Honda Zoomer X ตัวนี้จะเป็นอ่า หนึ่งร้อยสิบ ซีซี
อื
ราคา เจ็ดหมื่นสองพัน
ม เจ็ดหมื่นสองมันมีราคาเดียวบ่
แม่น โดยแม่นแหละถูกซีราคาเดียวแต่วางดาวกับวางดาวได้ตัวนี้
อ๋อ
แปดพัน บาทขั้นต่ำ
เริ่มต้นฮะบ่
เริ่มต้น แปดพัน บาทเจ้าเฉพาะรุ่นนี้
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเป็น
เนี่ยเออเดี๋ยวก่อนอันเดี๋ยวอันน่ะถามต่อหน่อยหนึ่ง
โดย
มี เอฟ ซี ถามมาคือกันว่าแบบเฮาดาวนี่ต้องมีหยังมัน
ถ้าว่าเขาจะมาผ่อนเนาะก็แม่นให้ถือซัมมโนตัวแท้มาเลยเจ้า
อืม สำมะโนตัวจริงแล้วก็
แม่นแล้วก็มีคนกู้หนึ่งคนเนาะคนซื้อรถหนึ่งคนคนค้ำประกันหนึ่งคน
อ่าก็คือสองคนต้องมาสองคน
แม่น ก็คือสองคนเจ้าก็คือสมมุติออกซื้อผัวเมียค้ำแบบนี้เนาะ
อื
แม่นให้มานำกันทั้งสอง
ม บ่ได้มีอย่างอื่นบ่
เอกสารแม่นเดี๋ยวเพิ่นจะประกอบเอกสารให้แหละเมื่อเซ็นบ้านแล้วก็แล้วเจ้า
บ่พวกที่ว่ามันบางคนว่ามีใบตะดอกตะดินไปค้ำบ่ต้องมีบ่
บ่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 มีเจ้า
อ๋อ
มีแต่เอาสำมะโนครัวตัวแท้มาเนาะคนซื้อหนึ่งคนคนค้ำหนึ่งคนแล้วก็มาประกอบเอกสารแล้วแล้วออกรถได้เลย
อ๋อ
แล้วเซ็นเอกสารมาส่งน้ำหลังตัวนี้เด้อเจ้า
อ๋อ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 ก็บ่ยุ่งยากเนาะ
แม่นเจ้าบ่ยุ่งยาก
บ่ยุ่งยากพี่น้องเอ้ย
คันมานำกันก็บ่ยุ่งยากบางเทื่อ
ในในระยะเวลาผ่อนเด้จักยาว
อ่าจะมีปีหนึ่งหาสามปีเจ้า
ปีหนึ่งหาสูงสุดสามปี
แม่น สูงสุดสามปีก็ถ้าเป็นเว็บร้อยก็ประมาณเดือนละ สองพัน
อ
ต่อเดือนก็บ่
ื มก็บ่แพงเนาะเดือนละสองพันบาท
ก็บ่แพงหลายแม่นเดือนละประมาณ สองพัน บาทต่อเดือน
อืมคือกันเบิดเลยเนาะในการผ่อน
ตัวนี้จะเป็นฟิลาโน
โอ
ยามาฮ่าฟิลาโนออก้ใหม่ผู้หญิงเพิ่นมักขี่แถวนี้
แม่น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 
ตัวนี้จะวางดาวหมื่นหนึ่งรุ่นนี้จะเป็นร้อยเสาหา
โอ้อันราคาเต็มเด้ซะ
ราคาเต็มมันแปดหมื่นสองตัวนี้
แปดหมื่นสอง
เจ้า แล้วก็จะมียามาฮ่าฟินวัยรุ่นเพิ่นก็มักขี่หลายแบบนี้คล้ายๆกับเว็บร้อยสิบไอ
แม่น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 
ตัวนี้จะราคาหกหมื่นห้า
อ่าพวกแถบนี้นี่ไทยเบิดเลยนี่เนาะ
แม่นแม่นเจ้าเป็นยามาฮ่า
อื
จะมีแต่อยู่ห้างเฮาขายอยู่นี่ยามาฮ่าเนาะ
ม แม่นแม่นแม่นมันก็ครบนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ออกใหม่ แม่น
เกือบครบว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยยังบ่มีแต่พวก
ยามาฮ่า บิ๊กไบค์แหละบ่มี
แม่นแม่นแม่น
<laughs> เพราะว่าราคามันสูงหลายตัวนั้นก็
<laughs> อ่า
ส่วนหลายจะมีแต่รถบ่ค่อยมีหนังสือเพิ่นใช้
โดย เออ แม่นราคามันหลักแสนปลายมันก็อยากขายออกยากเนาะบ้านเรา
แม่น แม่น
พี่น้องเอ้ยแสนสองแสนแต่
คือเว็บร้อยช่วงนี้ก็มีโปรโมชันอยู่เว็บร้อยวางดาว
อืม
สองพันห้าร้อย ก็ออกรถได้
สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยบาทเจ้าออกรถได้เลย
ป๊าพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่า
มีแต่เอาสำมะโนครัวมา
โดยซึ่งแบบว่าโอ้คนมีเงินบ่ฮอดหมื่นบาทเนี่ยรถไปขี่ได้เนาะ
แม่นแม่นเจ้าวางดาวเพียง สองพันห้าร้อยบาทเท่านั้นออกรถได้ช่วงนี้โปรโมชั่น
อื ม โปรซื่อๆได้นี่เนาะ
เจ้าโปรเรื่อยๆ
ถ้าแม่นบ่โปรนี่บ่ได้
ถ้าแม่นราคาเต็มที่ว่าบ่โปรโมชั่นแม่นวางดาว แปดพัน
อื
แม่น
มโปรโมชันนี่ไปฮอดเดือนใดเนาะ
อ่าช่วงนี้ก็จนฮอดเบิดเดือนนี้พุ่นล่ะเจ้ามีโปรเรื่อยๆอยู่
อ๋อ โดยโดยช่วงปีใหม่สงกรานต์เราได้มีหยังแหน่
ก็สิมีโปรโมชั่นอีกแม่นก็สิมีโปรโมชั่นคือเก่า
อ๋อ โอเคโอเค
ก็สิมีหลายโปรช่วงเดือนไป
เพราะว่าส่วนหลายอยู่อ่าบ้านเรานี่ช่วงปีใหม่เนาะปีใหม่สิมีโปรโมชันนู่นนี่นั่น
แม่นช่วงปีใหม่คือมื้อนี้ก็วันที่แปดเดือนสามเนาะเพิ่นก็เฮ็ดโปรคือกัน
อื ม
โปรโมชั่นวันที่แปดเดือนสาม
อ๋อ โอเคโอเคอ่าเป็นวันแม่หญิงพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็มีคนมาออกรถหลายอยู่
อ่า หลายหลายหลาย
มื้องามยามดีเนาะบ่าวเตียงก็มาออกคันหนึ่งมื้อนี้
โดยอ่าที่จริงก็ว่าสิมาซื้อแต่เฮิงแล้วแต่บ่ว่างพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นมื้อนี้มื้อนั้นมื้อนี้อยู่มื้อนี้ก็เลย
โอ้ มื้อนี้ก็จักผู้ใดสิได้เป็นผู้โชคดีเนาะ
อ่าโดยก็ให้
<laughs> ท่าเบิ่งท่าเบิ่ง
ให้พี่น้องไปลุ้นนำกันพี่น้องก็ยังบ่บอกดอกเนาะคือเก่าหั้นแหละแต่ว่าบอกได้แต่ว่าผู้หญิงพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไปเบิ่งในช่องบ่าวเตียงอยู่ได้ผู้ใดเพิ่นก็คอมเมนต์น่ะไผเด้สิเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวไปเข้าไปเบิ่งในช่องตัวมื้อก่อนหั้นเด้
<laughs> แม่น โดยอ๋อเจ้าก็เจ้าก็ไปเบิ่งคือกันบ่
ไปเบิ่งอยู่มื้อนั้นก็ว่าไผสิเป็นผู้โชคดีซื้อให้ผู้ใดเด้อิหยังซี้นะเขาก็ว่า
โดยโดยอันนี้ก็เกริ่นไว้น้อยหนึงพี่น้องก็คือผู้หญิงเนาะอ่าให้พี่น้องไปลุ้นนำกันอ่าว่าเป็นไผพี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
โอเคไปสบายนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวรอรถมาเดี๋ยวไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังไปเอารถอยู่บ่เตียงมักสีนั่นสีเก่า
โดยเชิญนั่งท่าเด้อ
อืมสีใหม่ก็งามอยู่พี่น้องเอ้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ยคันจริงมาแล้วอ่าเบิ่งน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยอืมงามเบิ่งจังใดก็ยังงามอยู่คือเก่า
แม่น สีฟ้าครามเนาะ
โดยฝ้าคามฝ้าออกใหม่
ฟ้าซับเทา อืมเช็ดโลดเช็ดโลดเช็ดโลด
อืม
เป็นซับเทาตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถามความคิดเห็นน้องหน่อยหนึ่งสมมุติน้องซื้อเองนี่อยากได้สีหยัง
สีนี้และสีแดงกับสีดำ
สี <laughs> โอ
กับสีดำเพิ่น้ว่า
หันดิว่าต้องถามผู้หญิงนะพี่น้องไงสิซื้อไปให้ผู้หญิงอ๋อสีนี้ก็งามเนาะอ๋อโอเคโอเค
สีดำก็งามแล้วแต่คนมัก
อืม
สีดำกับสีนี้สีฟ้าขายดี
เพราะว่าสีแดงบ่เตียงเคยซื้อไปพี่น้องเอ้ยมัน
โดย เพิ่นบ่มักบ่
เวลาใช้โดนแล้วมันมันมันอยากคือแบบว่าอยากอยากอยากจืดลงไวแบบใดแบบหนึ่งเนาะแต่อันนี้มันคืออยากเข้มๆ
บ่
อยากเบื่อไว้สีแดง
ตลอด แม่นมันอยากเบื่อไว
สีดำกับสีแบบนี้งาม
อืม โดยนี่งามสุดแหละพี่น้องเอ้ยอ่าโอเค
โดยเดี๋ยวเพิ่นใส่แว่นเช็คใส่หม้อไฟใส่น้ำมันให้
โดยจวดให้ในเด้อ
ช่วยหน่อยเด้อ
ฟ้าวฟ้าว <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยชื่อเพิ่นก็ยังยังทันได้อันนั้นมีแต่
แม่นมีแต่
คนก่อนนั้นเพิ่นมาแล้วบ่
เพิ่นมาแหละเจ้า
อืมโอเค
ซื้อเมื่อมื้อต่อมาเพิ่นก็มาเลย
โอ้
<laughs> ได้รถใหม่ดีใจ
เพราะว่ายังอ่าเฮาบ่มั่นใจพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิใช้
ใส่ชื่อไผเนาะ
ชื่อชื่อจริงเพิ่นแบบใดหั้นนะต้องเอาสำมะโนมา
แม่นมีแต่ให้เอาสำมะโนมาเลยเฮาก๊อปปี้ไปเฮ็ดหนังสือให้เลยสบาย
อ่า โอเค
บางคนเพิ่นเบิ่นผ่านช่องบ่เตียงเพิ่นก็ฮู้ได้เพิ่นก็ว่าเอาสำมะโนมาเลยเพิ่นว่าได้เพิ่นมาซื้อ
โดยอ๋อเตรียมพร้อมมาอย่างดีเลย
<laughs> เตรียมพร้อมมาบางเทื่อเพิ่นอยู่บ้านไกลนะเพิ่นก็บ่อยากมาหลายเทื่อ
<laughs> แม่นแม่น อ่าเพราะว่าสำมะโนอย่างเดียวบ่บัตรประชาชนได้อยู่บ่
ได้บัตรประจำตัวหรือว่าสำมะโน
อ๋อ อ่าๆๆเดี๋ยว
เอาตัวใดก็ได้ถ้าว่าซื้อสดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเพื่อเป็นข้อมูลพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแต่คันว่าผ่อนแม่นต้องใช้สำมะโนอย่างเดียวเจ้า
บ่มีสำมะโนก็ใบยั่งยืนในบ้านนี่แม่นบ่ได้บ่ได้คือกันอ๋อ
ได้ได้เจ้าได้ถ้าว่าไผยังบ่มีชื่อในสำมะโนอยากออกชื่อตัวเองแม่นให้เฮ็ดใบยั่งยืนที่อยู่มาให้ได้
แม่นแม่นแม่น โดย ยกในกรณีที่แบบว่าเออยังบ่มีสำมะโนหั้นนะอ่า
แม่นเจ้าได้
ครอบครัวใหม่จั่งซี้เนาะ
โดย
อ่าเอาใบยั่งยืนก็ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ง่ายเนาะพี่น้องเอ้ยทุกมื้อนี่
แม่นเจ้า แม่น
ง่ายแรง
ได้หลายแบบ
โดยเงิน สองพัน บาทเอารถไปขี่ได้เฉย
แม่นรุ่นนี้เลยนี่รุ่นเว็บร้อยสองพันห้าร้อยบาท
อืมนี่พี่น้องเอ้ย นี่ สองพันห้าร้อย บาท
แม่นวางดาว
แต่ก่อนนี่ถ้าบ่มี สี่ห้าหมื่น นี่บ่ได้ขี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะสมัยรุ่นบ่เตียง
<laughs> แม่นแหละ
ไปหาเงินกรุงเทพแต่ก่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้ปาโตสบายแฮง
พอเต้ก็ไปกรุงเทพบ่แต่ก่อน
โอ้ยไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพสิบกว่าปีพุ่น้
โอ
อ่า <laughs> เด็กเคยเป็น
พอเป็นยูทูบเบอร์เลยเด้บัดนี้ก็
เคยเป็นเด็กเทพมาก่อนเด้อ
<laughs>
<laughs> พี่น้องเอ้ยวันนี้มาอยู่บ้านเฮาบัดนี้ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงขออ่าจ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้
โดย
หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพัน <laughs>
สองหมื่นหกพัน แน่สิโกงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้บ่เหลือเนาะ
<laughs> เลยบ่ได้เด้ออกต่างห้านบ่ได้เด้อมื้อนี้ <laughs> เตรียมพร้อมมาอย่างดีแล้วมื้อนี้ <laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าสิบสองหมื่น
โอเคครบเนาะโอเค
โดยสองหมื่นหกครบถ้วนเจ้า
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวจะเอาใบบิลให้และให้ลูกค้าเพิ่นเอาสำมะโนเข้ามาเนาะบ่เตียง
โดยถ้าบ่มีสำมะโนก็ใบยั่งยืน
กับใบยั่งยืนที่อยู่ก็ได้เจ้าเซ็นบ้านมา
โอเคโอเค โดย
โดย
โอเคไปพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นรถเลยบาดนี้อ่าไปลุ้นนำกันว่าผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอามาพี่น้องเอาขึ้นรถ อ่ะ
ใจอยู่แล้ว
โยกขึ้นรถให้เพิ่น
ฮะ
ดีใจอยู่แล้วโอ้ย
<laughs>
จะได้จัดหัว
มีอยู่มีอยู่คนหนึ่งนะนอนบ่หลับสามมื้อแล้ว
หา โอ้เราได้รถบ่
<laughs> แม่นเลย
แม่นแล้วว่าสิหาเงินซื้อรถได้คันหนึ่งบ่ได้ง่ายเด้เนาะ
แม่นเลย เราไปแล้วจนนอนบ่หลับ
อ่าเจ้าเจ้าขอบใจเด้อเตียงเด้อขอบใจหลายๆโดย
โดยโดยเอาขอบใจหลายๆเด้อทางเจ้าของห้างเพิ่น บริการดีขนาดพี่น้องเอ้ยผู้ใด
<laughs> ขอบใจหลายๆ
อ่าอยากมาซื้อก็มาได้เนาะอยู่ซิโนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ห้างดึกมอเตอร์อ่ามามาเอารถขึ้นรถบาดนี้โอเคแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่า เดี๋ยวบ่เตียงขออนุญาตเอารถขึ้นรถก่อน <laughs> ยังบ่ได้ลองเหมือนซ้ำเนาะแฮงคือเก่าหั่นแหละเนาะโอ้ยว่ายังยกล้อเบิ่งสักบาทอยู่ <laughs> งามบ่น้องโอ้น้องเพิ่นก็ยังมางาม
มักสีดำกับสีนี้สีแดงบ่มักมันแจ้งโพด
อ่าสีนี่มันแบบว่า นานตายสีเนาะ
สีบ่เบื่อ
อ่าพอจะมีน้ำมันเติมมันเนาะ
แม่
<laughs>
พอจะมีน้ำมันเติม
โดยโดย <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่เตียงก็เอารถขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยเนาะเตรียมตัวออกเดินทางไปกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปลุ้นไปส้มน้ำกันว่าบ่เตียงซื้อให้ไผรอบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าต้องขอขอบคุญขอบคุณทางอ่าอ่าพ่อลุงเนาะอ่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อรถมื้อนี้ให้บ่เตียงไปมอบให้กับน้องคนหนึ่งเนาะอ่ากำลังมาแฮงในตอนนี้ว่าซะพี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องมาลุ้นนำกันเนาะว่าสิเป็นไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะอ่าทางพ่อลุงอินตาพาอ่านิวงศ์เนาะอยู่ทางต่างประเทศอยู่สหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ้ยอ่าที่มอบเงินมาให้บ่เตียงซื้อรถจักรในมื้อนี้เนาะก็ขอให้ลุงจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปสาธุเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ